สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมารายงานบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารากันอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมครับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับผมอันดับแรกเราก็จะพากันไปชมกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2564 วันนี้เปิดที่กิโลกรัมละ 49 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ก็คือว่ายังไม่ปรับลดและก็ไม่ปรับเพิ่มยังทรงตัวได้เหมือนที่ผ่านมานั่นเองครับผม ไปดูยางพาราชนิดอื่นกันบ้างนะครับไปกันที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางจะอยู่ที่ 57 บาท 83 สตางค์ต่อกิโลกรัมวันนี้ก็คือปรับเพิ่มขึ้นมาที่ 20 สตางค์นั่นเองครับ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคากลางจะอยู่ที่ 59 บาท 95 สตางค์ต่อกิโลกรัมวันนี้ก็ยังปรับบวกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่ 7 สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายท้ายสุดก็คือยางก้อนถ้วย DRC 100% ถึงจะได้ราคากลางตรงนี้นะครับก็คือ 44 บาทต่อกิโลกรัมครับวันนี้ก็ยังไม่ปรับลดและก็ยังไม่ปรับเพิ่มก็คือว่ายังคงตัวได้เหมือนที่ผ่านมานั่นเองครับสำหรับยางก้อนถ้วยและสุดท้ายสุดนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับ